สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพร์วาลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสวางคขวัฒนวรวคติยะราชนารีองค์กิติมศักดิ์ราชวิทยาลัยจุฬาภร์และองค์ประธานกิติมศักดิ์มูลนิธิพอสวมูลนิพิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้พระประทานวัคซีนตัวเลือกซินโนฟาร์มจำนวน5,000โดสสำหรับ2,500คนให้แก่สำนักงานสาธารณาสุขจังหวัดจันทบ,บุรีเพื่อให้บริการกับกลุ่มผู้พิการผู้ได้โอกาสผู้อาศัยอย ชุมชนแออัดบุคคลเร้ร่อนไร้ที่พักผู้ที่มีอายุ70ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงทุกประเภทหรือผู้ป่วยเรื้อรังทุกประเภทเช่นมะเร็งโรคปอดโรคหัวใจโรคสมองและโรคไตาวาย พระนักบวชและกลุ่มที่เข้าไม่ถึงระบบนัดหมายของวัคซีนมูลนิธิพทยอาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชนนีจังหวัดจันทบุรีโดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายอภิรักษ์พิสุทธ์อภรนายแพทย์สาธรณสุขจังหวัดจันทบุรีนายชัดชัยลิ้มพักดีในอำเภอแหลมสิงนายวีระสุจเจจิต ผู้อำนการโรงพยาบาลแหลมสิงห์สมาชิกพอ,อ,อสวจังหวัดจันทบรุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์รวมออกหน่วยพัฒ์ฉีดวัคซีนพักราชทานซิโนโฟาร์มณอาคารอนเนกประสงค์เทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์แก่ผู้ที่มีอายุ70ปีขึ้นไปผู้พิการผู้ป่วยโรคเรื้อรังและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง